ร่วมกันแล้วก็ผู้เขาเรียกผู้บัญชาการเหตุการณ์ซึ่งท่านผบ.ได้ย้ำไว้แล้วนะครับในคาบเกี่ยวพื้นที่ไหนใครเป็นผู้การเหตุการณ์บ้างอันนั้นเราจะทำงานอย่างดีแล้วก็ทำให้เป็นความลับที่สุดนะฮะส่วนในการจับกุมก็ต้องบูรณาการกำลังร่วมกันไม่ว่าจะเป็นของภูธรของนครบาลหรือแม้แต่ปกฟของจราจรกลางเราก็ทำนะครับท่านขอยืนยันนะฝากช่วยเตือนแล้วกันนะอย่าให้พวกวัยรุ่นออกมา ลักษณะรวมกลุ่มแบบนี้เลยมันเดือดร้อนรำคาญต่อพี่น้องประชาชน นะครับแต่ขณะเดียวกันเราดำเนินคดีเห็นว่าตอนนี้คดีเกี่ยวกับอาวุธปืนก็น้อยลงไปนะที่จะมีการไปยิงอะไรต่างๆก็น้อยลงไป
สรุปจริงเรื่องค่านิยมนิดนึงค่ะเพราะเดี๋ยวนี้พวกเด็กแว้นเขาเริ่มมีค่านิยมของเขาคือใครหนีตำรวจได้มากครั้งกว่าเขาก็จะไปคุยกันในกลุ่มเขา
ก็ไม่เป็นไรค่านิยมถ้าเขามีค่านิยมแบบนั้นเดี๋ยวตำรวจก็มีค่านิยมบ้างว่าใครจับเด็กแว้นได้มากกว่ากัน นะไม่เป็นไร นะฮะไม่มีปัญหานะฮะ
เรื่องของร้านแต่งรถล่ะคะจะเข้าไป
ตรวจอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ให้ทุกท้องที่ก็ตรวจร้านแต่งรถซิ่งทั้งหลายนะให้ตรวจอยู่แล้วซึ่งวันจันทร์เนี่ยน่าจะได้รับรายงานทั้งหมดว่ามีอยู่จำนวนเท่าไหร่ในพื้นที่ นะโอเคนะขอบคุณมาก